พามาขุดเห็ดโคนหลวงจ้า ขาใหญ่ๆบวบๆเลยจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งจ้า ปาดพุ่นนะ เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง พูนทางแจทางพุ่นนะ
อะไรเด้อ
<laughs> ได้สำไรอ๋อก็ได้สำมันก็เอานะบ่ตอม พอดีแล้วสำนั้นบ่ยาวบ่สั้นพอดีจ้ะ
เกือบสุดขาแหละ
จ้ะ ได้เลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
นี่
สวยๆ
ขายาวด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าไทย FC ใหม่และ FC เก่าเนาะจ้าเนาะ ได้ยินเสียงสาวลงกับบ่มีหยังเด้อจ้าพี่น้องพามาขุดเห็ดโคนหลวงจ้า ขาใหญ่ๆบวบๆเลยจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งจ้า ปาดพุ่นนะ เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง พูนทางแจทางพุ่นนำเด้อจ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง ทางนี้จากบานจ้าหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งสองดอกนี่จ้าป้าพี่น้อง ลึกและขาเป็นขาเลยจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเป็นอย่างคือบ่ถ่ายให้เบิ่งแน่ถ่ายเบิ่งเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่ ก่อนสิขุดจ้า บ่าวต้อม
สวัสดีครับ เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อมวันนี้ Channel เช่นเคยพี่น้อง พามาขุดเห็ดโคนหลวง ดอกสวยๆงามๆไป
สวยๆจ้าพี่น้องจ้า
กันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว
เบิ่งสะออนขนาดเลยจ้า ขาใหญ่ๆอวบๆเด้อจ้ะพี่น้องโพนนี่
สวยด้วย
เริ่มอ้าเนาะทางนี้เนาะ
จ้า
เอาทางไหนก่อน
นี่เอาดอกใหญ่นี่ไปก่อน
อ่ะ จุดสีลมบ่ตะกร้าไปพุ่นนะ
จนจะล่ม ดอกสวยเนาะ
จ้า
งามเนาะ
จ้า
พอทุกเบิ่งดอก
สามดอกเจียวก็อิ่มจ้ะพี่น้องจ้า
ถอนเลยเนาะสรุป
จ้าปวกกินเนี่ยเนาะ
ปลูกกิน
เอาได้ปะ เอาเสียบนะง่ายง่ายขึ้นไหมตัวนี้
จะได้ขาบ่
จ้า ก็บ่เสียได้ขาขนาดนั้น
ดอกสวยเลย
จ้าสวย
พอดีเนาะขา
จ้า ขายาวๆ
ไม่รู้จะยาวเลยทำไหนเด้อ
<laughs> ได้สำไรอ๋อก็ได้สำมันก็เอานะบ่ตอม พอดีแล้วสำนั้นบ่ยาวบ่สั้นพอดีจ้ะ
เกือบสุดขาแหละ
จ้ะ สวยๆเนาะขาใหญ่ๆอวบจ้าพี่น้องจ้ะ
แหมดูดิ
ปันไข่เป็ดเลย
ปวกกินนะเนี่ยพี่น้อง นี่ก็น่าจะปวกกินมั้งนี่ นั่นดิ นั่นดิ
ปวกกินเนาะ บ่กินตัวนะบ่กิน
สวยงามมาก สวยเนาะ
จ้า
หักซ้ำ
เดี๋ยวสามดอกนี้ ปวกกินบ่บ่ต๊อบ
ไม่แน่ใจ
นั่นเด้นั่นเด้คือหักแล้วนั่นเด้เด้แท้
แท้
ๆอะเด้เห็นเนี่ย
โอ้ปวกกิน โอ้เสียดาย
บ่ตัวนะ อะเด้เห็นเนี่ยเสื้อยัง
สวย
มันจุ่มพ่นจ้าพี่น้อง เอาเสียมนะใส่
โอ้ย
ขนาดเสียมเสียบปันนั้นก็ได้
ปวกกินเลยเนาะ
ปวกกินมัด สวยๆเด้อจ้าพี่น้องจ้ะ เบิ่ง ลึกเนาะบ่ตอมตัวนี้
จ้า
ดอกงามขนาดจ้ะพี่น้อง
หมดกระไหล เอาไหมสลง
ถอนเอาได้ปะเอาได้ปะ ดอกยังกินได้ปะ
ได้อยู่ โอ้โห
โอ้ยเกือบซับ ข่อยเจ้าก็ได้
เกือบแล้ว
เบิ่งดอกเนี่ยสะอ่อนเนาะบ่ตอม
โอ้ยงามขนาดเลย
เอาตัวพี่สองสามดอกนี่ก่อน สวยมากเลยโพนนี่เนาะบ่ต้อมขาวจั๊วะเลยจ้ะพี่น้อง
สวยเนาะ จ้ะ
เอาละพี่ค่ะพี่
ดินแบบนี้ถ้าฝนตก ไม่เหลือพี่น้อง แดงเจ๋
เปื้อนหมด ทั้งเปื้อนทั้งอันนั้นแล้ว
เห็ดแดงเจ๋เลย
เอาละพี่มาเนี่ย โอ้
โอ้
ขึ้นนะ
โอ้ยไม่ขึ้น
ดอกบางใหญ่ เอา ข้อยบ่เห็นเนี่ยบ่ต้อม
ไม่เห็น
บ่ เบิ่งแม่ <laughs> ดอกบักงามบ่เห็น
สวยงามมากเลย
จ้ะ ขาวจั๊วะเลยโพนเนี่ย
สวยงามมากเลยเนาะ
สวยจ้ะสวย ปาดโธ่ แต่แม่นงามเด้อจ้ะพี่น้อง ดินแดงขนาดเลยนะบ่ต้อมเนาะ
ดินแดง
ถ้าฝนตกเหนียวทั้งเหนียวทั้งงานหมดเลยเปื้อนหมดเลยนี่ เนาะ
จากดอกขาวๆกลายเป็นดอกแดงๆพ้น
<laughs>
<laughs> แค่นี้ก็ยังแดงแล้วเถอะลุง
จ้า
มือเราจับ
เบิ่งขาจ้ะพี่น้อง ขาบวบใหญ่ๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะโพดนี่
สวยขนาดเลย
ลึกแล้ว
เต็มตะกร้าอีกแล้ว
ตะกร้าใบใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง
สวยเนาะ
สวยสวย
โอ้โหนั่นน่ะกวบหมดแล้ว
รอบหน้าสาวลุงคิดว่าน่าจะออกอีกบ่ต้องเพราะว่าเว้นเพราะว่าช่วงโพนแถวข้างบนนั่นยังบ่ออก
น่าจะ
นะสาวลุงคิดว่านะ
ถ้าเราขุดแบบเนี้ยเราไม่ถึงเชื้อแน่นอน
บ่ถึงละ จ้ะ ยุงกัดทั่วหมดละ <laughs> ยังหลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง น่าจะเต็มตะกร้าของเฮาจ้าบ่ตอมเนาะ
จ้า
จ้ะพี่น้อง ดอกสวยๆงามๆจ้ะ เอา คุด
โอ้ปวกกินกันลงไง
พอกินบ่ ปวกกินหลายเนาะบ่ตอม
นี่ปวกกินทั้งนั้นเลย จะได้ของเนาะ
จ้า โอ้ย สะโอนขาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ยุงขนาดเลย
พี่น้องเห็นเปล่า
เห็น
สวย สวยๆเนาะ
จ้าสวย
สวยๆงามๆ
จ้าสวยสวย
นี่
ลึกสะอ่อนดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ
สวยจ้ะ โอ
หักแล้ว
้
ปอกกินบ่
หักไม่ใช่ปอกกิน
ตอนเริ่มไหม
น่าจะเป็นตอนเละ
สวยๆอ้าวถ่ายกับบ่ทัน
โอ้ย ถ่ายประทันเลย
เบิ่งแม่พี่น้องกำลังกด
ถ่ายประทันเลยบ่
เราต้มนี่ สวยสวย
สวยเนาะ
จ้า
อีกจุ่มสุดท้ายพี่น้อง
นี่จ้ะ จุ่มสุดท้ายสวยๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะสวย จุ่มสุดท้ายก็มีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อจ้ะพี่น้องมีแต่ดอกมุกๆใหญ่ๆเนาะบ่ต้อม
จ้ะ
ขุดลงลึกๆต้านลงลึก จุ่มเลยนะ
โอ้ย
งัดไปหันเฮ้ย
โอ้ยปวกกิน หักกัดโอ้ยนี่ก็ปวกกิน
ปวกกินเนาะ หักดอกเดียวมันมา
นี่ก็ปวกกินนี่
เอาดิกินข้างในจ้ะพี่น้อง
เห็นไหม
มา
หักดอกเดียวนึง สวยๆเนาะ
จ้า เหลือ3ดอกสุดท้ายเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
นี่
สวยๆ
ขายาวด้วย สวยเนาะ
จ้า สวย
ดอกสุดท้าย สวยงามมาก
จ้า จ้าพี่น้องสรุปผลงานจ้าน้องบะตอมเนาะ
จ้า
มีแต่ดอกสวยๆงามขาใหญ่บวบเด้อจ้าพี่น้องจ้า ไป
ขอบคุณ FC ใหม่และ FC เก่า FC ทั่วโลกที่เข้ามารับชม ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะสาวลุงเนาะที่เข้ามา
จ้า
รับชมคลิปบ่าว ของบ่าวต้อมออนิวชแนล
และทางคอมเมนต์นำเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้า เนาะ
ขอบคุณทุกออเดอร์ เนาะสาวลุง
จ้า
ที่ไว้วางใจให้บ่าวต้อมส่งเห็ดให้เนาะสาวลุง
จ้า
วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ให้บ่าวต้อมออนิวชแนลเลยครับวันนี้ก็ <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เริ่มพูดติดอ่างวันนี้วันนี้วันนี้อยู่
<laughs> ไป
ไป
ดอกสวยๆจ้ะ